อัปเดตสถานการณ์ทองคำนะ 16 ตุลาคม 2568 นะ วันนี้ตลาดราคาทองคำนะยังพุ่งขึ้นต่อเนื่องนะ โดยที่เช้าวันนี้เปิดตลาดมา 9:02 น.นะครับ ราคาทองคำแท่งยังพุ่งขึ้นอีกบาทละ 200 บาทนะทำให้ตอนนี้นะครับ ราคารับซื้อทองคำแท่งในประเทศอยู่ที่บาทละ 64,900 แล้วก็ราคาขายออกอยู่ที่บาทละ 65,000 บาทนะฮะต้องบอกว่าตัวราคาทองคำในประเทศนะสามารถที่จะขึ้นไปแตะระดับ 65,000 บาทได้เป็นครั้งแรกฮะช่างขึ้นมาได้รวดเร็วแล้วก็รุนแรงจริงๆเลยนะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับราคาทองคำเดี๋ยวคลิปนี้เบิร์ดไถ่ทองจะมาเล่าให้ฟังกันนะฮะ ต้องไปบอกก่อนนะว่าเมื่อคืนนี้นะครับที่ตลาดนิวยอร์กนะราคาทองคำก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะโดยที่เมื่อคืนนี้นะครับราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้น65 US ดอลลาร์ต่อ1ทรอยออนนะก็เลยทำให้ตัวราคาทองคำเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะโดยที่ช่วงต่ำสุดของราคาทองคำเนี่ยอยู่ที่ 4,140 แล้วก็ช่วงสูงสุดอยู่ที่ 4,218 US ดอลลาร์ต่อ1ทรอยออนนะฮะก็แปลว่าตัวราคาทองคำเมื่อคืนนี้เนี่ยยกตัวขึ้นมานะหลังจากที่วันก่อนหน้านี้เนี่ยไปเฉียดขึ้นขึ้นลงลงอยู่ประมาณ 4,100 ใช่ไหมฮะแต่ว่าเมื่อคืนนี้เนี่ย เมื่อวานเนี่ย พอเริ่มผ่าน 4,100 มาแล้วเนี่ยก็กลายว่าไปทดสอบแนวต้านนะแล้วก็ไปทะลุขึ้นรัวๆเลยนะ 4,180 4,200 เนี่ยไปอย่างง่ายเลยนะก็ผ่านไปได้อย่างเขาเรียกว่าเหมือนไม่มีอะไรจะมาขวางราคาทองได้เลยนะก็เลยทำให้ตัวราคาทองเนี่ยพุ่งขึ้นมาได้แล้วก็จนถึงฝั่งตลาดเอเชียเช้าวันนี้เนี่ยก็ยังทรงตัวอยู่ในโซนสูงต่อเนื่องนะโดยที่ถามว่ามาดูเรียลไทม์นะทางฝั่งเอเชียเช้าวันนี้เนี่ย ช่วง low เนี่ยไปอยู่ 4,200 แล้วก็ช่วงสูงสุดอยู่ที่ 4242 นะตอนนี้ real time ประมาณ 10 โมงเนี่ยอยู่ที่ 4,239 US ดอลลาร์ต่อ1ทรอยออนนั่นก็แปลว่าตัวราคาทองคำเนี่ยสามารถที่จะยืนเหนือระดับ 4,200 ได้เนี่ยมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ที่นิวยอร์กแล้วก็ฝั่งตลาดเอเชียเช้าวันนี้ด้วยแถมเช้าวันนี้ที่เอเชียเนี่ยยังไม่หลุด 4,200 เลยนะลงไปต่ำสุดก็คือ 4200.10 น่ะไม่หลุด 4,200 เลยนะที่ฝั่งเอเชียเช้าวันนี้นะเอ๊ะแต่ทำไมว่าตัวราคาทองคำเนี่ยเหมือนก็ขึ้นมาแรงนะเมื่อกี้บอกขึ้นมาตั้ง65 US ดอลลาร์ใช่ไหมฮะแต่ว่า เหมือนกับว่าทองคำในประเทศเนี่ยบวกมาแค่200ทำไมถึงไม่บวกเยอะก็มาจากตัวค่าเงินครับก็คือค่าเงินบาทวันนี้เนี่ยก็คือแข็งตัวขึ้นเล็กน้อยนะค่าเงินบาทวันนี้อยู่ที่ 32.44 บาทต่อดอลลาร์นั่นเองนะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะสาเหตุที่ราคาทองขึ้นครั้งนี้เนี่ยมาจากตัวค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนนะพอค่าเงินดอลลาร์อ่อนเนี่ยค่าเงินบาทก็เลยแข็งขึ้นนะว่าง่ายๆเลยก็คือตัวค่าเงินบาทเนี่ยแข็งขึ้นเล็กน้อยค่าเงินบาทแข็งประมาณ 0.27% ส่วนตัวราคาทองคำเนี่ยขึ้นมาประมาณ 0.66% ก็ว่าง่ายเลยถ้าหากว่าตัวค่าเงินบาทเนี่ยไม่แข็งขึ้นมาราคาทองคงขึ้นได้มากกว่านี้แหละแต่ก็ต้องยอมรับว่าที่ราคาทองเนี่ยขึ้นมาได้ครั้งนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนลงมันก็จะ เป็นแบบนี้นะก็พยายามสื่อสารมาหลายครั้งแล้วมันจะต่อเนื่องกันแบบนี้แหละตัวระหว่างตัวค่าเงิน US ดอลลาร์นะกับตัวราคาทองคำแล้วก็ค่าเงินบาทนะบางครั้งเนี่ยถ้าหากว่าราคาทองคำเนี่ยไปขึ้นเพราะว่าตัวค่าเงิน US ดอลลาร์เนี่ยอ่อนลงเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัว ราคาทองคำในประเทศที่แปลงเป็นบาทแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าแข็งค่ากว่าสปอตเล็กน้อยก็คือขึ้นได้น้อยกว่าสปอตต่างประเทศนั่นเองนะ ก็สาเหตุก็คงจะมาจากหลายสิ่งหลายอย่างตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่สหรัฐเองเขายังมีการ shutdown ใช่ไหมฮะแล้วก็เรื่อง trade war ก็ยังคุยกันไม่ลงตัวนะเพราะนั้นก็เลยยังมีแรงหนุนที่จะเข้ามาถือครองสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำเนี่ยอยู่อย่างต่อเนื่องนะฮะก็ต้องดูกันต่อไปว่าราคาทองคำจะเป็นยังไงช่วงนี้ต้องบอกว่ามีแต่ ข่าวที่เข้ามาเกื้อหนุนราคาทองคำนะเยอะเลยเหมือนกันนะก็ใครที่เป็นฝ่ายเชียร์ทองคำก็คงชอบนะบทว่านะก็ถ้าใครชอบเรื่องราคาทองคำก็ฝากกดติดตามช่องเบิร์ดไถ่ทองให้ด้วยนะฮะตอนนี้นะถ้าไปดูแนวรับแนวต้านนะต้องบอกว่าแนวต้านถัดไปอยู่ที่ 4,245 ซึ่งใกล้จะถึงแล้วล่ะนะแล้วก็แนวต้านถัดไปก็คือ 4,270 ฮะก็ไม่รู้ว่าต้านใกล้ไปไหมนะเพราะช่วงนี้เนี่ยโอ้โหราคาทองนี่เขาทะลุแนวต้านได้เร็วรัวๆมาตลอดเลยนะส่วนแนวรับก็จะเป็นแนวรับที่เราพุ่งขึ้นมาแล้วเนาะ 4,210 เนี่ยแล้วก็ 4,185 ก็ไปดูที่ประมาณ 4,185 ดีกว่าว่าทั้งวันวันนี้เนี่ยจะหลุดลงไปไหมอะไรทำนองนี้นะฮะส่วนตัวราคาทองคำในประเทศนะตอนนี้ก็ประมาณแบบ 65,000 แล้วใช่ไหมเพราะนั้นแนวต้านถัดไปก็ 65,600 แนวรับก็คือ 64,300 นะฮะใครชอบเรื่องทองคำนะฝากกดติดตามด้วยนะครับใครติดตามอยู่แล้วฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์หรืออย่างน้อยกดส่งสติ๊กเกอร์เป็นกำลังใจให้เบิร์ดไถ่ทองว่าทำคลิปนี่ยังมีคนติดตามดูอยู่บ้างนะแล้วก็แชร์กันหน่อยฮะราคาทองขึ้นเร็วขึ้นแรงแบบนี้แตะ 65,000 แล้วเนี่ยรู้สึกกันยังไงบ้างฮะไปต่อคิวซื้อทองกันหรือเปล่านะช่วงนี้เบิร์ดไถ่ทอง ไปสำรวจมาตามโพสใน Facebook โอ้โหมีคนเขาบอกว่าจะไปซื้อทองคำแท่งนี่ต่อคิวกัน3ชั่วโมงอ่ะร้านทองชื่อดังอ่ะคิวอะไรจะนานขนาดนั้นฮะโอ้โห งงไปเลยนะเห็นบอกว่าไปต่อคิวเนี่ยรอคิว3ชั่วโมงจะไปดูเนี่ยไม่รู้เลยว่าตัวเองจะได้ราคาทองไหนใช่ไหมเพราะว่าราคาทองเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยเลยอย่างเงี้ยนะแถมคิวก็ยาวจังเลยเนี่ยจะล็อกราคาก็ไม่ได้นะโอ้โหแต่ราคาทองวันนี้ช่วงนี้ก็ขึ้นลงวันหนึ่งบางทีเนี่ย 20-30 ครั้งนะก็ เอาใจช่วยทุกท่านนะขอให้ได้กำไรกันเยอะๆนะส่วนใครมีตั๋วจำนำนะฮะเบิร์ดไถ่ทองก็รับซื้อตั๋วจำนำทองด้วยนะครับเพียงส่งตั๋วจำนำของคุณมาทางช่องแชทนะปลดล็อกเงินสดด้วยตั๋วจำนำคุณนะรับรองว่าเบิร์ดไถ่ทองประเมินราคาตั๋วจำนำให้ฟรีนะได้เงินสดกลับไปใช้แน่นอนเลยโอนเงินส่วนต่างหน้าโรงรับจำนำทันทีนะเพียงส่งตั๋วจำนำมาทางช่องแชทนะ ยินดีบริการทุกท่านเลยนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มารีวิวให้ด้วยนะโอ้โหเมื่อเช้านี้อย่างเช่นนะตื่นมาเนี่ยลูกน้องเนี่ยไปไถ่ทองให้ลูกค้านะครับโอนเงินส่วนต่างนะโอ้โห ลูกค้ารีวิวให้ทันทีเลยแบบเร็วมากเลยยังไม่ทันขอรีวิวเลยนะก็ขอบคุณลูกค้าจริงๆเลยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ